ขอเชิญชวนศิษย์เก่าอัสสัมชัญนครราชสีมาทุกรุ่น และประชาชนทั่วไป ร่วมงานคืนสู่เหย้า เนื่องในโอกาสเทิดพระเกียรติ แปดสิบหก พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ฉลองครบรอบ สี่สิบหก ปี โรงเรียนอัสสัมชัญ และครบรอบ ยี่สิบหก ปี การก่อตั้งสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนอัสสัมชัญ ในงาน ใต้ร่มพระบารมี สี่สิบหก ปีอัสสัมชัญ Homecoming Day ร่วมประมูลนาฬิกาพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และประมูลสิ่งของจากบุคคลสำคัญ ดำเนินการประมูลโดยคุณเศรษฐาสิริฉายา รับชมคอนเสิร์ตจากศิลปินมากมาย อาทิ เนโกะจัม
ลุกเซ
น้ำชาชีรณัฐ
ไม่ได้หมดรัก
และฮั่นเดอะสตาร์ พร้อมรุ้นรับรางวัลทองคำ ยี่สิบหก เส้น มูลค่ากว่า สองแสนหกหมื่น บาท ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป รายได้จากการประมูลนาฬิกาพระราชทาน จะนำขึ้นทูลเกล้าทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่าย